อ่ามาหรือยัง สวัสดีครับ อาหารรอบดึกก่อนนอนครับผมวันนี้ อาหารเย็น ต้มมาม่าใส่หมูใส่ผักบุ้ง มากินนำกันเด้อครับ บ่หลายดอกมาม่าสองห่อ ขึ้นอืดเบิดละ มากินนำกันเด้อครับ จืด มื้ออื่นหยุดว่าสิไปโคราชก็บ่ได้ไปแล้ว เพิ่งเห็นระเบียบการเขา เข้าไปดูใน Google ดูมาหลายวันแล้วก็ไม่เห็น เพิ่งมาเห็นเมื่อวานเนี้ยเมื่อคืน บอกแต่ว่างานมียี่สิบ ยี่สิบเอ็ด แต่หาคำว่าแห่เทียน วันที่เท่าไหร่เนี่ยไม่เจอ เพิ่งมาเจอเมื่อคืน อุตส่าห์เลือกวันหยุดไว้ล่วงหน้าเป็นเดือน ปรากฏว่าไม่ได้แห่วันที่ยี่สิบ แห่วันที่ยี่สิบเอ็ดโน่น ก็คือว่าเลือกวันหยุดผิดวัน บ่รู้สิเล่าเรื่องหยังให้ฟัง สิเล่าเรื่องผีแล้วกันครับให้ฟัง จะเล่าเรื่องผีให้ฟัง สมัยที่ผมไปบวชที่วัดนะเนาะ สมัยไปบวชตอนอายุยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ที่วัดนี้มันก็จะเป็นป่าช้าเก่า อยู่กุฏิใครกุฏิมัน แต่ละกุฏินี้จะอยู่ห่างกันมาก ห่างกันประมาณสามร้อยเมตร และเวลานอนตอนกลางคืนดึกๆแบบนี้แหละ ก็จะมีเสียงมาเคาะไอ้ประตู เสียงเคาะประตูเคาะหน้าต่าง เสียงเกาผนัง ดังคืดคาดคืดคาดอยู่ ยามกลางคืนมา ผีหลายคักสมัยแต่กี้ ยี่สิบกว่าปีที่แล้ว ว่ามันยี่สิบแล้วเว้ย สามสิบกว่าปีที่แล้ว เพราะว่าอยู่ในป่าช้าแบบนั้นคงไม่มีคนมาเคาะประตูหรอก แล้วคนที่ไปบวชพร้อมกัน ก็บอกว่า กุฏิที่ผมอยู่ก็มีเหมือนกัน ดังแบบนี้แหละ ก็บ่ได้มีไผย้านเดะล่ะ ก็ธรรมดา คิดแต่ว่าตายญ้อนผีหลอกก็ให้มันตายไปโลด ส่ำผีหลอกซื่อซื่อว่าหั้นดอก บ่เคยเห็นว่ามีผู้ใดตายญ้อนผีหลอก อยากหลอกก็หลอกไปโลด คือจั่งเพลงอิหยังเกาะ ตั๋วโลด ถ้าเจ้าบ่ย้านบาปนั่นล่ะ แล้วมีอยู่วันหนึ่งญาติกัน เขาเสียชีวิต เสียชีวิต อ่า กับรถทัวร์ รถทัวร์เชิดชัย วิ่งจาก อ่า อุบลกรุงเทพ มาจากอุบล แล้วมาลงข้างทางตรงวังน้อยเนี่ย คอหักเสียชีวิต แล้วก็เอาศพไปบ้าน เอาศพไปบ้าน ถึงบ้านตอนกลางคืน สามสี่ทุ่มนี่แหละ พอไปถึงบ้านปุ๊บหมาก็เห่าหอนต้อนรับเลย เห่าหอนแบบเสียงดังมากเลยร้องกันเป็นสี่ห้าตัวน่ะ เราก็เลยถามไปว่ามาถึงแล้วบ่ แต่ก็ไม่เห็นหรอก ได้ยินแต่เสียง แล้วทีนี้พอวันเผา พอเผาเสร็จ ตอนกลางคืนก็ไปกวนแม่ชี แม่ชีมาเล่าให้ฟังตอนเช้า เสียงง่าไม้กิ่งไม้นี่หล่น ดังฮึมฮ่ำฮึมฮ่ำอยู่ว่าซั้นว่า เพราะว่าซุมนี้เขาสิมีห่วงหลาย สวัสดีครับคำหวังบ้านนา กินอะไรครับ กินต้มมาม่าครับ มากินนำกันเด้อ คำหว่างบ้านนา คำหวังบ้านนานี่อยู่ลาวบ่ อยู่ลาวบ่ครับคำหว่าง อันนี้เพิ่นเข้ามาทักทายนะครับ คำหว่างบ้านนา Channel บ่ บ่มี Channel มากินนำกันเด้อ ย่างปลาเผาเสร็จแล้ววัน วันนี้ อีกสองสามวันก็เงียบหายไป ส่วนมากจะเจอแต่เสียงครับ ไม่ค่อยเห็นเป็นตัวๆมาหรอก มีแต่เสียงมาก่อกวน เสียงง่าไม้หัก เสียงเคาะประตู เสียงเกาผนัง ขวดขากขวดขากอยู่ ถ้าผู้ใดสวดมนต์ได้ก็สวดมนต์ให้เด้อครับพ่อ สวดมนต์นะโมตัสสะนี่ล่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตนี่ล่ะ แผ่เมตตาได้แฮ่งดี อืมบ่แซ่บ ปิดท้ายด้วยแตงโม สปป.ลาวนี่อยู่เมืองใดครับ สปป.ลาว สะหวันนะเขตบ่ อยากไปเที่ยวอยู่ยังบ่มีโอกาสไป แตงโมหน่วยละสี่สิบบาท ถ้าเป็นเงินกีบก็ประมาณเท่าใดล่ะ สี่สิบบาทแหม บาทละหกร้อยกีบบ่ เป็นสองหมื่นกีบบ่ สองหมื่นกีบบ่ สี่สิบบาท อ๋อ สะหวันนะเขต อ๋อ คำหว่างบ้านนาอยู่สะหวันนะเขตใกล้ใกล้กันนี่เอง ตรงข้ามกับมุกดาหารเนี่ย ก็ส่ำว่าอยู่ไทยนั่นล่ะ มันอยู่ใกล้กัน บ่ได้อยู่ลึก คำหว่างบ้านนาเพิ่นอยู่สะหวันนะเขต สะหวันนะเขตตรงข้ามมุกดาหารนี่ ใกล้ใกล้ อยู่บ่ไกล นึกว่าอยู่แถวเข้าไปในใน อั่นเมืองจำพอนมันอยู่ทางใดน้อคำหว่าง ได้ยินแต่ชื่อนะ เมืองจำพอนว่าซั้น ซุมที่ติดชายแดนไทยนี่เจริญเบิด คือกันกับกัมพูชานี่อยู่เลียบเส้นชายแดนนี่เจริญคือกันกับฝั่งไทยเบิด แต่ว่าที่ยังเป็นโบราณอยู่นี่สิเป็นเข้าไปข้างใน จากชายแดนเข้าไปในใน เห็นเขาลง YouTube กันหลายช่องนะ เขาไปถ่าย ที่เขาไปตักน้ำส้างน่ะ มื้อนี้คำหว่างบ้านนาได้หยังกินกับข้าวแลงน้อ คือสิบ่อิด คือสิบ่อึดปลากินเนาะ คือสิปลาหลายอยู่ทางพู้น เพราะว่าช่วงนี้มันหน้าฝน ก็ขอจบไลฟ์แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ อยู่นครไกรสอนบอกอ๋อไกรสอนเข้าไปเลิกอยู่ตัวนี้ เมืองจำพรเพิ่นอ๋อ อยู่เมืองนครไกรสอน ไกรสอนพรหมวิหารเนาะ ตะกี้ไกรสอนพรหมวิหารเพิ่นดัง จำชื่อได้นะ ท่านไกรสอนพรหมวิหารว่าซั่นตะกี้เพิ่นมาไทยดู ไกรสอนพรหมวิหาร ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมขอจบไลฟ์แค่นี้ก่อนนะครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่สวัสดีครับ